สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ เข้าสู่channel มนุษย์ยิปซีอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์นะไม่ใช่ความรักนะคะ แต่เป็นเรื่องการงานนะคะ การเงินสุขภาพแล้วก็สิ่งที่เราต้องพบเจอสิ่งที่ต้องระวังนะคะสำหรับชาวราศีเมษลัคนาเมษประจำวันที่ 16 นะคะ ถึง 31 สิงหาคมนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าการงานนะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ของเดือนสิงหาคม จะพบเจอนะคะ อะไรกันบ้างนะ ไพ่นี้ออกมานะ Justice นะคะ Justice บ่งบอกหมายถึงนะคะ การตัดสินใจอะไรบางอย่างนะ ชาวราศีเมษและลัคนาเมษนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไพ่บริบทอย่างอื่นนะคะ ขยายกันบ้างดีกว่า การงานนะคะ จะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอีกเนาะ รู้สึกเหมือนช่วงนี้นะคะ คุณได้แต่โฟกัสนะคะ เกี่ยวกับเรื่องน่าปวดหัวทั้งนั้นเลยนะ ไพ่บ่งบอกหมายถึงพลังงานที่เป็นลบนะคะ ขึ้น9ดาบนะ ขึ้นควีนถือเหรียญและตามมาด้วย 6 ดาบ แล้วก็ Justice อย่างที่กิ๊บบอกไปนะคะ ถ้าทำงานในหน่วยงานที่เกี่ยวกับราชการนะคะ หรือว่าทนายความนะคะ หรือคุณเข้าไปเกี่ยวข้องอยู่กับชาวราศีตุลนะคะ ลัคนาตุลในช่วงนี้เนาะ มีเกณฑ์เหมือนกันนะคะที่จะทำให้คุณน่ะมีเรื่องปวดหัว หรือเรื่องที่ไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่นะคะ ปัญหาในที่ทำงานนะคะ ยังคงมีนะคะ เข้ามาแต่คุณเลือกที่จะไม่ค่อยที่อยากจะไปโต้เถียง โต้แย้งอะไรมากมายเนาะ บรรยากาศทำงานก็เหมือนต่างคนต่างมาทำงานนะคะ ต่างคนต่างไม่ค่อยสุงสิงนะ ไม่ค่อยวุ่นวายกันสักเท่าไหร่เลย แต่คุณนะคะอดคิดมากไม่ได้นะ ชาวราศีเมษและลัคนาเมษนะคะ ให้ระมัดระวังความตึงเครียดนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับเรื่องงานละกัน งานที่คุณได้รับผิดชอบเนี่ย กิ๊บว่าคุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบที่ดีนะคะ แต่ดูเหมือน เขาเรียกว่าอะไรปัญหาที่มันเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องการทำงานเนี่ยแหละนะคะ มาเป็นตัวชี้วัดนี่แหละที่ทำให้คุณนะคะ รู้สึก เหมือนจะต้องหาความรู้หาข้อมูลนะ partner ของคุณนะคะ หุ้นส่วนของคุณหรือว่าคนที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ สนิทสนมกับคุณในที่ทำงานนะคะ ค่อนข้างที่จะช่วยเหลือนะคะ เกื้อกูลนะ คุณได้ดีพอสมควรเลยนะคะเนี่ยปัญหาจุกจิกมาเยอะมากๆเลยนะคะ ปัญหาที่บ่งบอกหมายถึงนะ ระบบ communication นะคะต่างๆ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการทำอะไรที่มันเกี่ยวกับ การใช้คอมพิวเตอร์นะคะ ช่วงเขาเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยวนี้มันก็ใช้อะไรที่มันเกี่ยวกับ อิเล็กทรอนิกส์นะคะ คอมพิวเตอร์เยอะอยู่แล้ว แต่ว่ามันโดดเด่นนะคะ ในช่วง 16-31 สิงหาคมนี้อะเนาะ แล้วสำหรับคนที่ยังกำลังหางานอยู่เลยคะ เดี๋ยวกิ๊บเปิดไพ่ให้นะ เป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังหางานอยู่ในช่วงยุคโควิดแบบนี้นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ยนะคะ ควีนนะคะ ถือไม้เท้า ตามมาด้วยเด็กถือถ้วยค่ะ 10 ถ้วยนะคะ 7 ดาบ การงานยังคงนิ่งๆนะคะ ยังไม่ได้มีข่าวดีนะ คุณเป็นคนที่มีความสามารถมากๆเลยนะคะ ชาวราศีเมษและลัคนาเมษ คุณอาจจะได้พบเจอนะคะ กับงานที่เกี่ยวข้องกับตอนนี้เนาะที่คุณสามารถทำได้นะคะ เป็นงานที่เกี่ยวกับครอบครัว ธุรกิจครอบครัว ธุรกิจที่บ้านนะคะ ยังสามารถทำให้คุณแบบขยับขยายเนาะชีวิตของพวกคุณนะคะ ไปได้ในช่วงนี้ แต่ว่าถ้าพูดถึงในงานที่คุณไปสมัครอยู่ หรือว่าคุณตามหางานอยู่อะไรอย่างเงี้ย บริษัททั่วๆไปนะคะ ยังไม่มีเกณฑ์เนาะที่จะได้ข่าวดีนะคะ เกี่ยวกับเรื่องงานเข้ามาในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้เลยนะคะ ไปต่อค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ในเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะ ขอไพ่นะคะ สุขภาพค่ะ สำหรับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ต้องระมัดระวังอะไรไหมคะในช่วงนี้ ความเครียดทั้งนั้นเลยนะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ 8 ดาบบ่งบอกหมายถึงนะคะ ของที่ ทิ่มแทงได้ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นแค่กระดาษบาดก็รู้สึกว่ามันก็เจ็บแล้วเนาะ กระดาษเอย มีดเอย คัตเตอร์เอย กรรไกรของมีคมทุกๆชนิดนะคะ ให้ระมัดระวังไว้นิดนึงนะคะ ชาวราศีเมษนะคะ ช่วงนี้นะคะ อาจจะนะเกิดนะคะ อุบัติเหตุอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ ทำให้เรารู้สึกเลือดตกยางออกได้ด้วยนะคะ หรือไม่ให้ระมัดระวังความคิดของตัวเราเองนะคะ อาจจะส่งผลเนาะทำให้ชาวราศีเมษและลัคนาเมษนะคะ ในช่วงนี้คิดมากวิตกกังวลนะคะ ระมัดระวังนะคะ ไมเกรนไว้นิดนึงก็ดีเหมือนกันจ้า โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ การเงินค่ะ การเงิน การเงินของชาวราศีเมษลัคนาเมษเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ 2 ดาบเลยนะคะ 2 ดาบบ่งบอกหมายถึงนะ สภาวะที่มันเหมือนมันมีการตัดสินใจนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินการลงทุนนะ ให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ เราอาจจะตัดสินใจนะคะ ได้ดีนะคะ มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีด้วยนะคะ คือ2ดาบน่ะ มันเหมือนเป็นสภาวะที่บ่งบอกว่า โอเค ปัญหามันมีทางออก แต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่เราจะสะสางได้ณตอนนี้นะคะ ยังเป็นเวลาของการชั่งใจอยู่เนาะว่าเราจะหันซ้ายหรือหันขวาดีนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ตามมาด้วย3ถ้วยนะคะ3ถ้วยบ่งบอกหมายถึงนะ คุณจะสำเริงสำราญมากๆเลยนะคะ ให้ระมัดระวังการใช้จ่ายเงินออกไปนะคะ แบบใช้แบบเยอะมากๆเลยนะคะ อาจจะหมดไปกับที่บ้านนะคะ การต่อเติมบ้านนะคะ แล้วก็หมายถึงการที่เรานะคะใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องคนรอบข้างคนในบ้านอย่างเงี้ยได้ด้วยนะคะ ให้ระมัดระวังเงินที่มันจ่ายออกไปนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะคร่าวๆนะคะ ชาวราศีเมษและลัคนาเมษสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณนะคะ คุณต้องระวังอะไร ขอพลังงานให้กับชาวราศีเมษและลัคนาเมษในเดือนสิงหาคมนี้หน่อยนะคะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะ ทั่วๆไปเลยนะคะ เงินนั่นแหละนะคะ ขึ้นสี่เหรียญและตามมาด้วยคิงถือดาบนะคะ อัศวินถือถ้วยแล้วก็บุคคลเนาะ โอ้ คิงควีนถือดาบ ช่วงนี้ดาบเยอะมากๆเลยนะคะ คุณจะมีปัญหากับคนที่อยู่ในธาตุลมอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเนาะ หรือไม่นะคะ ลักษณะงานของคุณนะอาจจะต้องเป็นเกี่ยวกับเรื่องการติดต่อสื่อสารนะคะ ให้ระมัดระวังการพูดคุยนะคะ กับบุคคลที่อายุมากกว่าเรา หัวหน้างาน เพื่อนร่วมงาน พี่ร่วมงานนะคะ อาจจะสื่อสารนะคะ ค่อนข้างที่จะมีสภาวะที่ตึงเครียดนะคะ ขึ้นดาบเยอะเต็มไปหมดเลยนะ แต่ว่าเราก็อ่อนน้อมเนาะ เราเป็นคนที่พยายามที่จะไม่สุงสิงหรือว่าไม่พยายามทำให้มันมีปัญหานะคะ หรือว่าทำให้มันมีเรื่องมากมายนักเนาะ เรื่องเงินก็เหมือนกันค่ะ ขึ้นสี่เหรียญนะคะ สี่เหรียญบ่งบอกหมายถึงนะ สภาวะนะคะที่คุณต้องกลับมาเก็บกักเงินนะคะ สะสมเงินได้แล้วนะคะ คุณใช้จ่ายมากจนเกินไปแล้วค่ะ <laughs> ชาวราศีเมษเนาะ โอเค ยังไงก็ฝากไว้เท่านี้นะคะสำหรับดวงเนาะ การเงิน การงาน แล้วก็สุขภาพนะคะ ของชาวราศีเมษและลัคนาเมษในครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ต้องไปก่อน สวัสดีค่ะ